ผมอยากจะบอกว่าดูไว้ที่เสียหายไปเนี่ยรวม100 ถึง 200 ล้าน ซึ่ง
โอ้โห
ใช้ระยะเวลาในการทำนี่ก็ประมาณ ถ้า100 200 ล้านนี่ก็หนักมาก ว่าไง
ไฟนี้ใครชนะพี่
พี่รู้ไหมว่าใครจะชนะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
กากีนัง
ใช่
หมายถึงชนะไฟ
ใช่ก็เนี่ยอันนี้หนวดขาวกับหนวดดำเพราะตีกันเดี๋ยวแชงคู่อย่างผมกำลังจะไปจบ
วิ่งไปรถซันดี้แป๊บนึงครับ
โอเคเดี๋ยวกูจะได้เป่าหูพวกมันให้มันกระทืบมึง
พูดเล่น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 
ใช้โทรศัพท์ไม่ได้วะ
ใช้ไม่ได้ผม
ไปดับครับไปดับ
ครับพี่คาโบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยอะไรรีบคุยนะตี 2ไม่ไหวเจ็บคอเลยเนี่ย
ผมมีเหตุอยู่เลยครับเนี่ยต้องคุมตำรวจ คือผมว่าวันนี้มันน่าจะไม่ค่อยเล่นทางน้ำกันนะไอโยชิเป็นไงบ้างรายงานดิ เรือ4 จุดประจำตำแหน่งเหมือนเดิมนะโอเคปะ ผมว่าวันนี้มันน่าจะเล่นบนพื้นกันละน่าจะไม่เล่นในน้ำละ
เฮ้ยทำไม
ผมว่านะไฟกันเนี่ยน่าจะมีประมาณ5 นาที10 นาทีได้ก่อนต้องมีชุบมีอะไรขึ้นมาอีก น่าจะเยอะอยู่ เออใช้โทรศัพท์ไม่ได้เซ็งเลย พี่คาโบไม่เอาเทสลามาครับ
อ้าวเมื่อกี้มันเมืองแตกครับ
อันนี้ผมไปดูฝีมืออยู่ได้อยู่นะเดี๋ยวไว้ผมซื้อจอยมาแล้วเดี๋ยวเล่นด้วย
ระวังนะ
ไปกับผมไหมพี่คาโบไปกับผมไหม มันนะบอกไว้ก่อน สาดกระสุน
อ๋อเออตำรวจต้องยิงนี่ว่ะ
ใช่
แต่ออร่าเขาอยากดูแลผมอะครับแต่ จริงๆเขาลึกๆเขาคงอยากจะไปดูแลคนในดูไว้มากกว่าว่านะ
ไอ้ค่ะ อันนี้มันเป็นพี่ชลามอบหมายให้ออร่าดูแลพี่พาบัวแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
พี่ชลา
ไม่ได้โทษค่ะ พี่ศิลาค่ะพี่ศิลา
ดูไว้เคลื่อนตัว
ไม่ได้โทษค่ะออร่าไม่ได้โทษค่ะ
น่าจะเข้าเมือง
แต่คือออร่าทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ครับตอนนี้เอาเรื่องงานก่อนครับ เรื่องงานต้องมาอันดับแรก
งั้นเลิกงานผมไปกับผบ.
มารับผมคนหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
ไม่เลิกค่ะเราไม่ได้เลิกงานพี่พบเดี๋ยวออโรร่าโดนค่ะ
เดี๋ยว
ออร่าต้องดูแลพี่
นะพี่พาโบมาอยู่รถผมนะอ้าวอยู่นี่อยู่นะอยู่ข้างหลัง ดูไว้มุ่งหน้ากลับเข้าที่เหมือง
กระลาดเหมืองก่อนปะ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยใครจะล้มเยอะกว่ากัน
เลยใช่ไหมฮะยังไม่เริ่มเลยปะ
ใช่ครับยังไม่เริ่มแต่น่าจะใกล้แล้วครับ ผมบอกเลยนะ เหมือนแมตช์หยุดโลกเลย
เดี๋ยวไปรับบุญส่ง
หยินหยางตีกันครับพี่บาโบเดือดทั้งคู่ ทักทายไหมผมพาเขาไปทักทายเอาไหม ทักทายไหมครับให้กำลังใจหาเสียงหน่อยอะไรก็ว่าไปเนี่ย
แค่ว่าซ้ายมือ
ทักทายได้เลยครับ
ไม่ใช่สภา
เต็มที่นะดูไว้นะเต็มที่นะ
นี่ทักทาย
คุณพี่พา
ครับผมครับ
ทักทาย
พี่พา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่อยเขวเลย
ไอ้น้อยมันสรุปรถไก่ตีฟได้ปะให้ตีฟมันเล่นปืนแล้วไม่อยู่คันรถถึกๆดีกว่าจะได้ล่วงยาก
ไม่มันล็อกรถไม่ใช่มันต้องล็อกรถไม่ใช่หรอ ไม่ไรพี่
ใช่ดูหน่อย
ไม่
ผมก็แค่ไม่ไปบัม
บอกให้มันหยุดรอนี่เฉย
ตีฟอยู่วะ
ครึ่งนาทีได้ป้าไม่ถึงด้วยแป๊บเดียว
ตัวไม่ตายที่มันสรุปไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เจอเขาไม่เข้ามาแล้วเหรอ
ยังไม่ยอมเข้ามาเลยอ่ะ
โตมาแล้ว
เขาลืมไม่ได้
นี่ผมประกาศให้เลยผมประกาศให้เลย
ซีโร่จะได้ล็อกได้พี่
จุ๊บพี่พาจุ๊บจุ๊บ
ประกาศให้เลยนี่
ไม่บัมอยู่แล้ว
สองฝ่าย
ไม่ได้เสียตีฟ
ถ้าตำรวจยำเอาว่า
ก็คือปล่อยให้ไฟจนจบใช่ปะ
เอาจนจบเลยจนจบเลยแค่นั้นตามคนอุ้มเดียว นุ่น อาจู
เอาหอ
วอสี่ครับ
รถเต็ม
อาจูมีรถป่ะ
เดี๋ยวคันนี้ก็ได้ครับ
โอเวอร์ไปไหนวะ หมอข้อหมอครบนานแล้วหมอ12แล้ว หมอ12คนแล้วนะ แต่คือคู่กรณีอีกฝ่ายไม่รู้ไปไหน ไม่เห็นเหมือนกัน
พี่พามานั่งรถกับออร่าเถอะค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาอ้อนขนาดนี้พี่โบยังไงครับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ออร่าต้องดูแลพี่ไง
ก็ไม่เป็นไรก็เลิกงานแล้วไงเดี๋ยวอยู่กับผบ.นะ
ไม่ได้เลิกงานครับออร่าเข้าเวรตลอดค่ะดูแลได้ตลอด24ชั่วโมง
เดี๋ยวคุยกับผบ.ก่อน
อโยชิเป็นไงบ้าง take care เป็นไงบ้างรายงานหน่อย
ยูมายังไงยู
ครับส่วนสนุก
โอเคงั้นแสดงว่าวันนี้น่าจะบนบก
มีคนที่อยู่แซนดี้ชอว์ครับไปรับ airline คนหนึ่งแล้วไปที่ตึกเรือ
เจบุญส่งไปละ ไหนผมยังไม่เห็นวี่แววของโอเวอร์เนี่ยมีใครมีข่าวโอเวอร์บ้างไหมเนี่ย มีไหม
ล่าสุดอะโอเวอร์อยู่หน้าคุกตอนที่เมืองแตก
อ่า
นี่วสี่ครับ
แม่มาหรือยัง
น่าจะเร็วๆนี้ เดี๋ยวโทรหาหน้าแก๊งก่อน จะหายูมิก็ได้ เคยเจอลูกสาวผมยังที่ฮาโบเคยเจอไหม
ใครนะฮะ
เคยเจอลูกสาวผมหรือยัง
ลูกเต๋า
ลูกสาว
ลูกสาวค่ะลูกสาว
ยังเลยครับ
ยูมิหนูอยู่ไหนเนี่ย
หรอค่ะ
อยู่ไหน
ลูกจริงๆเลยเหรอ
ไม่คือว่าหนูอยู่
จริงๆค่ะลูกของผบชื่อยูมิอยู่โอเวอร์ครับ
รวมกันหมดหรือยังรวมกันหมดหรือยัง
ยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเพื่อน
แต่ลูกชายออโรราก็เป็นน้องของผบนะคะ
โอเค
โอเคครับ
อยากเจอลูกชายออโรร่า
ไวโอเวอร์เหรอ
ใช่
ช่วงนี้ติดซ้อมรบครับเดี๋ยวมีแข่งรบครับ
ใช่ใช่ติดลบติดลบติดหญิงด้วยคนเนี้ย
ได้ยินว่าชอบเที่ยว
ใช่ค่ะต้อสาวไปเรื่อยพาสาวไปตกปลาบ้างอะไรบ้างแต่ขอตังค์แม่เยอะมากเลยค่ะตอนนี้ขอไปแบบเกินครึ่งล้านแล้วเนี่ยเหนื่อยมากเลย ฮะ
ขอไปเปย์สาว
อยู่ตรงข้ามตรงข้ามเห็นปะไหนอยู่ไหนเราอยู่ไหน นี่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 
หมอเพียบหมอตอนนี้หมอพร้อมแล้ว16แล้วหมอ16คนแล้ว
แอปเหรอฮะหมอพร้อม
ขอบคุณนัชชานนท์ครับผมนี่ซัมเป็นที่2ครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะฮะ ขอบคุณอพอลโลครับผมตีซัมที่3ครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆครับ ประจำตำแหน่งหมดยัง ตำรวจอยู่ห่างๆไว้เลยนะรอตามคันที่อุ้มนะโอเคไหม ถอนออกไปก่อนก็ได้นะมันอาจจะดูเยอะเกินไปอ่ะถอนออกไปก็ได้ถ้าสมมติว่ามันอยู่แบบห่างๆไปเลยอ่ะผมอยากดูความมันเฉย
ประจำเส้นเชื่อมไม้นะครับ
เอ๊ะแล้วผบ.ต้องอุ้มใครไปสอนอหรือเปล่าผมจะขวางหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
หมอครับหมอบอกว่าหมอมา standby ที่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวล่าขับรถตามไปเรื่อยๆถ้าเกิด
ตำรวจมารับหมอ
ผบ.ต้อง
โอเคตำรวจใครรถว่างรับหมอไปเลย
พี่ผบ.ก็เปลี่ยนมาอันนี้ก็ได้
เอาไปคันละคนเลย
ครับ
สนุกเงียบกริบครับผบ.
ต้องอย่างงี้ take care อัปเดตหน่อยเป็นไงบ้าง take care ฮัลโหล
คนแทงไปได้เข้าหรือเปล่าครับไม่ได้ไม่เข้าไหม
เดี๋ยวเราถอนไปไกลๆก็ได้นะฮอที่บินอยู่ใครอะลงบนเขาแล้วดับเครื่องไปก่อนก็ได้ จอดลงบนเขาดับเครื่องไปก่อนก็ได้
เรือเอาไงครับผบ.ให้ขับไปไหม
เรืออยู่ตำแหน่งเหมือนเดิมวนไปแต่คือ ผมไม่ชัวร์ว่าเขาอะลักไก่หรือเปล่าไม่ชัวร์ว่าเขาอยู่กันครบทุกคนหรือเปล่า แต่ก็อยากให้ดูไว้ก่อนกันเหนียว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครมันเล็ดลอดสายตาของไอโยชิกับเทคแคร์หรือเปล่าไง ขอบคุณพลชนะครับผม1 gift supporter ครับ เดี๋ยวเราดูความเดือดที่พี่ฮาโบ fight กันแบบนานมากบอกเลย ลุกล้มลุกล้มลุกกันอยู่อย่างเงี้ย
แสดงว่าเมื่อวานนี่คือ น้ำจิ้มเลยใช่ไหมไม่ได้เรื่องจริง
คือเมื่อวานมันยังสเปซสปะครับ วันนี้เนี่ยรวมเต็มทั้งสองฝั่งเลย30 vs เกือบ30
28ครับ
เออนั่นแหละประมาณ20
อันนี้ถามใน
ครับผม
ถามในมุมที่ไม่รู้นะฮะว่า
ขอไปขี้แป๊บนึง
แล้วถ้าดูไว้กับโอเวอร์ตีกันอย่างเงี้ย NTR ก็ได้ประโยชน์เต็มๆ
โรงพยาบาลกันนะ
ก็ใช่ครับ คือทรัพยากรของ NTR เขาเยอะอยู่สบาย เขาไม่ต้องไปเบียด
เป็นผลประโยชน์ระยะยาวเรื่อง phase วันที่1ที่จะถึงนี้ก็คือ NTR เหลือทรัพยากรเยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่1จะมีการ ตี phase หรือชิง ranking ของ แก๊งภายในสภาค่ะ
อย่างนี้สมมุติว่าแก๊งเล็ก ๆ ที่กำลังรออยู่เนี่ยถ้าเกิด สองแก๊งนี้ไม่รู้แก๊งไหนแตกขึ้นมา
ใครมัน
เอ้ยไม่ได้แตกหรอกคือเหมือนแพ้ขึ้นมา เข้าไปซ้ำอีกดอกนึงนี่เป็นเรื่องกันเนาะ
มันจะไม่
คือผมว่าน่าจะยาวกันระดับอยู่แบบสัปดาห์หรืออาจจะเป็นเดือนครับสองแก๊งนี้ตีกัน
จริงเหรอ
ใช่ใช่ จากที่ผมถามมาทั้งสองฝ่ายนะคือไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมคือจนกว่าจะหมดเนื้อหมดตัวจนแบบว่าเหลือแต่มือเปล่าอ่ะ แต่คืออีกฝ่ายนี้ก็บอกว่าถ้าเหลือแต่มือเปล่าก็ยังคงก็สู้อยู่ แต่มันค่อนข้างยากใช้เวลานานอยู่ครับนานอยู่เพราะว่าทรัพยากรของทั้งสองแก๊งนี้เยอะมากก็ปีหนึ่งอ่ะพี่พาโบก่อนหน้านี้เคยซัดกันไปรอบหนึ่งนะแต่ก็แบบยังเล็กน้อยครับ แต่นี่คือ
ซัดกันตอนที่ยังเป็น KD
เคยตอนที่นี่ก็ยังซัดกันอยู่ก็มีแต่ก็แบบไม่ได้หนักหนาอะไร
คุณตำรวจที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลอะเราอยู่ด้วยดิ อยู่ไปด้วย
ผมซัดมาหมดแล้ว จนทุกวันนี้เลิกซัดแล้วครับ
แล้วตอนซัดได้ใส่ถุงได้ป้องกันอะไรไหม
ใส่ครับใส่ตลอด คนละตันแล้วนะ ขอบคุณบักอ้วนครับผมกับ supporter ครับดูแฟมิลี่ฮะ
เคลื่อนที่แล้วครับ
ไม่ต้องตามนะให้ฮอตามลำเดียวพอตำรวจไม่ต้องตามเลยปล่อยเลยผมดูผ่านจากสายตาเขาน่าจะผ่านหน้าแซนดี้ชอหมอตำรวจน่าจะเห็นปะ
ครับเห็นครับ
โอเคฮอเฮลิคอปเตอร์บินห่างๆลำเดียวพอ เรา relax อยู่ตรงนี้ดีกว่า เฮลิคอปเตอร์ตามไปเลย
มีฟูเรียเหมือนโอเวอร์มุ่งผ่านแซนดี้ชอไปนะ
เออเฮลิคอปเตอร์ตามไปดูลำเดียวพอเดี๋ยวเราค่อยตามไป
อามีทัน
ไปโอเค
เราอยู่แบบสงบสงบแบบขับรถไปมาเวียนหัวรอดีกว่า <coughs> ฮัลโหลเฮลิคอปเตอร์กูหลับนั่นไงกูว่าแล้ว
อันเขา
ผมเอาฮอขึ้นสองลำนะครับหมอ
อ่ะเป็นไงบ้างเขาไปขมุไปไหนแล้วเนี่ยข่าวหลุดไปแล้วเนี่ย
ไปขวาครับพี่ดำ
มีข่าวอยู่ไหมมีข่าวอยู่ไหมตามข่าวคันเดียวพออย่าให้มันเยอะเกินเราอยู่นี่แหละ
ได้เดี๋ยวผมตามไปให้ครับ
หมอ18ตอนนี้มันละมึงเอ้ยวันนี้บอกเลยจริง ผมอยากจะบอกว่าดูไว้ที่เสียหายไปเนี่ยรวม100 ถึง 200 ล้านซึ่ง ใช้ระยะเวลาในการทำนี่ก็ประมาณ ถ้า100 200 ล้านนี่ก็หนักมาก อาจจะ
ตอนนี้คำนวณมาแล้วครับก็คือตอนนี้คำนวณมาแบบ ทั้งสองแก๊งมูลค่ารวม200 ล้านครับ ประมาณ
แต่พี่พาโบคิดง่ายๆ1 ล้านมูลค่า100,000
โห
100,000 บาทนะ
จริงเหรอ
แล้วคิดดูสองแก๊งนี้เล่นกันไป200 ล้าน
ใช่ครับแสนละพันครับพี่
เอ้ยไม่หนึ่งแสนละพัน1 ล้านก็หนึ่งล้านก็คือ10,000
แสนล้านละพันหรือเปล่า
ล้านละหมื่นล้านละหมื่นพูดผิดล้านละ10,000
ล้านละหมื่น
100,000 1,000 1,100,000 ผมพูดผิด1,110,000 10 ล้านก็100,000 100 ล้านก็1 ล้านแล้วมันซักกันไป200-300 ล้านแล้ว
โหเงินหายไปเป็นล้าน
ใช่
ใช่ครับ
มีทั้ง จากปัจจัยตัวเองด้วยแล้วก็จาก แรงตัวเองด้วย
อันนี้คือมูลค่ารวมแค่อาวุธนะคะพี่พายังไม่รวมพวก painkiller
เงินออกจากสน.มาจนเหลือแค่2 ล้านตอนนี้แบบเหลือแค่ไม่ถึง2 ล้าน แต่ดูกันตอนนี้มีเท่าไหร่
ตอนผมมีแก๊ง ตอนผมมีแก๊งเงิน
คือเมืองนี้ถ้าสมมติจะเรียกว่ารวยจริงๆอ่ะต้องมีเงินระดับหลักร้อยล้านถึงว่าเรียกว่ารวยถ้า10 ล้าน15 ล้าน50 ล้านผมยังมองว่าเฉยๆ
ให้เราโยกไปวอ9หรือให้หมอโยกมาวอ2ผมจะได้บอก
ให้หมอโยกมาวอ2ดีกว่า
หมออยู่นี่หมดแล้วเวน
นี่หมดแล้ว
อ๋อหมอมาหมดแล้วใช่ไหม แล้วคิดดูนี่เขาเพิ่งตีกัน2 วันที่ครับโบ2 วันเองนะ
ตำรวจผมอยู่หน้าแซนดี้คนหนึ่งค้ามารับหน่อย
รับหมอทัศน์คนหนึ่งรับหมอทัศน์คนหนึ่ง
ครับยังไม่มีหมอ
ใครยังไม่หมอรับหมอทัศน์คนหนึ่ง ขบวนพลเพชร
พอมีข้าวไหมคะจาน
มี
ขอข้าวหน่อยครับ
เหลืออยู่จานเดียวเลยเลขกระเป๋า
163
เอาที่ผมไหม
เอาพี่พาโบไหมเอาผม
พี่พาโบให้ ได้ครับได้ครับ163
มีใครแบบขับรถไม่แข็งขับอะไรไม่แข็งป้าไปกับหมอ2 คนได้ไหมคะหมอขอความร่วมมือมา หมอ
ไว้มุ่งหน้าตู้ครับ
โอเค
ผบกำลังจะผ่านหน้าผบภายใน3 2
ผมอยู่ที่เดิมเนี่ยเขาวนกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอเคฮอลงฮอลงฮอลงไม่แตกตื่นฮอลงเหมือนเดิมดับเครื่องอยู่หลังคาอะไรก็ได้อยู่บนเขาก็ได้ฮอลงเลย
เพราะว่ามันเริ่มหน่วงอีกแล้วครับ
ฮะปกตินะ
เมื่อกี้พี่พาโบกิบข้าวให้กับขึ้นรถมันหน่วง
เวนไปถอยไปไกลเลย แวะไปจับปูนก่อนจะได้เลย
ตรงหน้านี่สักหน่อยได้ปะ
เออ
หมอทัศน์ขึ้นรถมาหรือยังคะ
ขึ้นมาแล้วครับมากับตำรวจแล้ว
หมอตำรวจ2 คนไปกับหมอที่ฮอแซนดี้หน่อยค่ะไปฮออ่ะ
ตำรวจเอาพอไปอยู่เฉยๆนะไม่ต้องไปตามลำเดียวพอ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 ตามแค่ลำเดียวพอที่เหลืออยู่เฉยๆเลยไม่ต้องขยับเลยเดี๋ยวมันก็วนกลับมาตรงนี้อีกเชื่อ
เดี๋ยวผมตามให้
ตามลำเดียวพอลำเดียวพอลำเดียวพอที่เหลืออยู่เฉย
400 คนแล้วนะเนี่ยยังไม่มีใครเข้ามาอีก
โอเวอร์น่าจะรวมอยู่มั้ง
หน้าภาพแสนชอ
พักก่อนคือเราพักก่อนเราแบบหายใจก่อนหายใจก่อนหายใจลึกก่อนหายใจลึก
เดียวครับประเทศอย่าแตกครับ
ใช่พยายามอย่าแตกตื่นเยอะอยู่เฉย
เราอย่าปากห้อยอย่างคุณหมอ
เราอยู่เฉยๆเลยเราไม่ต้องทำอะไร
อยู่กับพี่พาโบค่ะที่เซนดี้ชอครับ อยู่กับพี่พาโบไม่ใช่พี่พาโบขี้พี่ อยู่กับพี่พาโบที่เชนดีชอ
นี่แววแตกไหม
ศิลานึกว่าพี่พาโบนั่งขี้
รถระเบิดปั๊มน้ำมันครับ
ว่าเขาขับเซียนขอตำรวจไปกับหมอได้ไหมครับสองคนมีใครอาสาไหม
อาสามาเลย
ดูไว้รถระเบิดนะดูไว้
คือทำไมผมเลยเสียงคน
ฮะดูไว้รถระเบิด
บอกนะว่า
ใช่ใช่เขาชนเองข้างแซนดี้ชอครับ
โอ้ยโอเคงั้นฮอถอนออกมาเดี๋ยวเรามีส่วนเอี่ยวเดี๋ยวโอเวอร์มันตามเฮลิคอปเตอร์ถอนออกมาเลยถอนออกมาเลยถอนออกมาเลยเฮลิคอปเตอร์ถอนออกมาเลยถอนออกมาให้หมดเลยถอนออกมาเลยถอนออกมาถอนออกมาถอนออกมา
อ๋อโอเคครับพี่อยู่ไหน
ถอนออกมาเลยถอนออกมาเลยเดี๋ยวมันมีปัญหา
อ๋อใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเอารถให้ตุ้ยไปก็ได้ค่ะ
16
5ครับ
ถอนออกมาเลยครับเฮลิคอปเตอร์ถอนออกมาให้หมดเลยห่างๆเลยห่างๆเลย
พี่พาโบออร่าไปนั่งรถของพี่ศิลา
จอดอยู่หลังคาแซนดี้โรงพยาบาลก็ได้นะโรงพยาบาลแซนดี้ก็ได้นะ
มันมีเคสในกุญแจแดงอ่ะ
ให้สภาขับไปครับ
อ๋อโอเค
บอครับบอมันหน่วงพูดไม่ได้ยินเลยครับ
ได้ยินไหมฮัลโหลได้ยินปะ
ไอพูดธรรมดาจะได้ยินครับผบแต่ว่าบอมันจะไม่ได้ยินกันครับ
ขอบคุณพี่ชัยศักดิ์ครับผม1 gift sub ครับ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยโอเวอร์เป็นไงบ้างวันนี้
Everything you know is in your mind.